อย่างนี้พระก็จัดสรรนะ เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมดพระจัดการ มือแหละเออเองไงมาแดกเองเงี้ย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมากันเต็มที่ เดี๋ยวเดี๋ยวมากันเต็มหมด เจ๊จุกเจ้าธนาดานายมโนด รัตนาวัฒนาใส่ลุงมากันเต็มที่ถือปืนหมดมึงว่าตีกูทำไมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพี่โนดก็มานะ พระจัดสรรพระเอาเรื่องจริงๆเลยรู้ดีหมด เห็นมาหยิกกูอย่างนี้นะพี่โนดกูก็ถือปืนเลย
ป้าหยิกผม
มือแหละมาหยิกกูนะ
หยิกอะไร
เดี๋ยวพี่โนดก็ยิงพวกมึงหมดทุกคนเลย
ผมแค่ลูบเท้าเองนะ
น่าเหี้ยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวบ้านกูมาจริงหมด
ป้าหยิกผม
ป้าจ๋าบ่นอะไรอ่ะ
เนี่ย
นั่งอยู่คนเดียวบ่นอะไร
ก็กูบ่นที่มันหยิกกูอย่างเงี้ย
เนี่ยผมแค่ลูบเท้าเองนะ
แล้วมึงมาลูกกูทำไมล่ะไอ้เหี้ย
แค่ลูบเฉย
เออเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมด
บ่นอะไร
พระจัดการเลยนะ
บ่นอะไร
แล้วมึงมาบ่นบ้านกูทำไมล่ะไอ้หน้าเหี้ย
เอาโดนด่ากูถามเฉยๆ
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงนะคนก็จะมายิงมึงหมดเลย
ๆก็ป้านะบน
ปากดีเลยนะ
ดีสิ
ระวังโดนตบปากนะ
มาตบสิไอ้เหี้ย เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาหมด ทำกูอย่างนี้นะพี่พี่โนดเขาไม่ถอยหน้าแล้วเขาจะเอาเรื่องจริง
โคตรกวนเลย ป้าจ๋า
มากันแล้วนะตำรวจ
เมื่อ ไอไอเด็กคนนี้นะเมื่อกี้กวนนะ แม่งเรา ไม่ได้รูดซิปลืมรูดซิปมันเห็นนะมันก็ไม่บอกด้วยว่ามันยิ้มอะไร โอ้ยมาขายมาขายอะไรกันอีกเนี่ย ตั้งนานก็ไม่ไม่ไม่
นายกต้อย นายกต้อย นายกต้อย
ไอสัตว์ไอควายดอง
นายกต้อย
มึงไงเดี๋ยวพี่โนดมาโดยอัตโนมัติ
น่ะเขาประกาศน่ะนายกต้อยอ่ะ
เออ
มึงพูดไปเถอะ
เฮ้ยป้าเป็นนายกแล้วเหรอเนี่ย ป้าเป็นนายกเหรอ
มึงพูดทำเหี้ยอะไรล่ะ
นะนายกต้อย
พูดดีๆเนี่ยหลานพูดดีๆด้วยอ่ะ
มึงเป็นใครแล้วมาพูดกับกูดิเทีย
อยากรู้ว่าเป็นใคร
ควายไง
เดี๋ยวขวิดมั่งเลย
ไอสัตว์ เดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยมากันเต็มหมด
โคตรเถียงเลย
เถียงสิมึงมาปากเถียงบ้านกูทำไมอ่ะ
ปิดที่ท้องป้า
บ้านใคร
บ้านกูสิ
โอ้โหมั่นมาก
เดี๋ยวมากันเต็มที่
มั่นมากเลยนะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมโนดพระพระ
ป้าจ๋า
พระสงฆ์ทำสัญญากับประชาชนเลย
ป้าจ๋า พระสงฆ์ทำทำสัญญากับประชาชนเรื่อง
ให้ยิงมึงอ่ะ
ป้าจ๋า
ไม่ต้องป้าจ๋า
พูดจาลูกหลานเพราะหน่อย
ไอ้ควายดอง
เดี๋ยวมันจะเคยปาก
มึงไงแหละ
ฟัน
สันดานที่เหี้ยจะตาย
ฟันล่างจะเอาไว้ไหม
เดี๋ยวพี่โนดมานะชีวิตจริงพระจัดสรร
ฟันล่างเนี่ยจะเอาไว้ไหม
หน้ามึงจะเอาไว้ไหม
ไม่เอา
เออเขาจะเขาจะมาแทงมึงกันทั้งนั้นเลย
จะเอาไหมอะหน้าผมอะ
ไอสัตว์
โหนี่ก็โดดต่อยปากเลย
มาสิ
ทำไมป้าจ๋าเป็นคนแบบนี้เนี่ย
มึงป้าจ๋ามานั่งบ้านกูทำไมล่ะ
แล้วป้าจ๋ามานั่งบ้านต๋องทำไมเนี่ย
เออไอ้เหี้ย เดี๋ยวมากันเต็มที่
โอ้โหนี่ปากอะเนี่ย
ปากสินะมึงเป็นมนุษย์เหรอ
ปากดีเลยนะ
อย่าทำกับกูอย่างนี้นะเดี๋ยวมากันก็ยิงมึงกันทันทีเลย พารู้เรื่องหมดรู้เหตุหมด
ป้าจ๋า ป้าจ๋า เป็นต๋องนะโดนแกล้งที่ต๋องลุกแล้วลุกนั่งที่อื่นแล้ว
ไอ้แม่เย็ด
ด่าส่งเลย
สั่งส่งที่มาบีบกูทำไมอย่างนี้
ด่ามั่ว
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมดรู้เรื่องหมด ถือปืนทุกคนเลย
ไปไหนนี่ไม่เคยเหงานะมีพี่น้องไปทุกที่ป้าจ๋า
เดี๋ยวมึงหน้าหน้าเฮียนะมายิงนะ
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
พระจัดสรรแน่นอน
พี่ศักดิ์นิน อะลุงศักดิ์นินลุงดนัยลุงมาโนชเขาไม่ทำงานทำการบ้างเหรอ
พวกเฮียจะถูกฆ่าตายเนี่ย
อะ เรียกเขาทั้งวัน
ทำกับเราอย่างนี้นะ ไอ้หน้าสักกระเบือ
เป็นเป็นต๋องต๋องลุกแล้วเนี่ยลุกไปที่อื่นแล้ว
พี่โน่เขาจะเอาอะไรมาแทงหน้ามึงแน่ เขารู้กับตำรวจบ้านใต้หมดเลย เขารู้ตัวดีหมดเลยนะ หน้าเฮียนะสักกระเบือ เดี๋ยวเขาถือปืนกันทั้งนั้นเลย นี่มึงโดนแน่เลยสัส
เอ้าหมาเตาแก๊สได้แล้ว
เดี๋ยวมึงนะมึงนะ
เป็นยกไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวเลยนะ
โอ้ให้ถือกระเป๋าไม่ถือถือได้เลยยกเตาแก๊สไหวก็เชื่อแล้ว
บ้านกูถือปืนกันทั้งนั้นแหละ
ให้ถืออะไรไม่ค่อยอยากถือเลยอย่ายกเตาแก๊ส
บ้านเหนือบ้านใต้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
เนี่ยมันเบาวะเนี่ย
ฮะ
เบาฝากกระเป๋าพี่ต่องดิ
เนาะ
อืมเนี่ย
ถังแก๊สเนี่ยนะ เบากว่ากระเป๋าพี่ต๋องอีกเหรอ
นี่ทำไม
โอ้มันช่างเปรียบ
ทำอย่างนี้เนี่ย
มันบอกว่าถังแก๊สเบากว่ากระเป๋าผมอีก
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลย พระจัดสรร
มันมีกระเป๋าหนักๆนั่นน่ะที่ ที่สะพาย มันเบาอะ
ไอ้แม่เย็ด เดี๋ยวพี่โนดจะมา ถือปืนมาด้วยเขาสงสั่งการเลย นะสักกระเบือทั้งหลายพระจัดสรร เดี๋ยวมากันเต็มที่
เนี่ย
ดึงทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวพี่โนดก็มานะ เขาถือปืนมากันด้วยเลย ตำรวจหลายคน พระจะจัดการหมดเลยบ้านใต้พูดกับเราอย่างนี้เลย นาสกกระเบือมึงตายแน่
ไม่วันไหนไม่มีป้าจ๋านี่มีความสุขนะ ป้าจ๋าคือคือความสุขของทุกคนนะรู้ไหม ป้าจ๋า
หืม
ป้าจ๋าคือความสุขของทุกคนรู้ไหม
ความสุขเรื่องอะไรอ่ะ
ปากดีไง
พวกมึงจะตายเร็ว เดี๋ยวมึงโดนพี่โนดแอบยิงกันอะ พระโดนบันดาลนะโดนบันดาล ไอ้นาหี เดี๋ยวมึงโดนตำรวจมายิงกันเป็นเป็นแถวนะ พระจัดการเลยคนบ้านใต้รวมตัวกันหมด
ป้าจะลุกไปไหน
แล้วมึงมาเลื่อนทำไมเลยนายเฮีย
นั่งนี่แหละจะลุกไปไหนล่ะ
โอ้ยมึงมาเลื่อนเนี่ย
นั่งเนี่ย ป้าจะไปไหนเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวพี่โนดก็มา
นั่งนั่งเนี่ยนั่งเนี่ย
แกแกเป็นคนคนหนึ่งนะที่ใครทำอะไรกูแล้วกูไม่ยอมอ่ะ
ป้านั่งเฉยๆดิ
ทำอย่างนี้ได้ไงล่ะ
มันก็เลย มันก็เลยเป็นสีสันไง
ดูมันนั่นน่ะ
ดูไปดูไปดู
เดี๋ยวเข้ามากันเต็มที่ ไอสัตว์ เดี๋ยวเขามายิงปืนกันเลยอะ
ต๋องเป็นว่าต๋องเป็นป้าจ๋าต๋องลุกไปแล้วเนี่ยลุกไปนั่งที่อื่นแล้ว
ไอสัตว์สันดาน มึงโดนแน่เลยนะพระสงฆ์อวยพระพรคนให้มายิงมึง
ใครทำอะไรสิ
ไหน
โดนด่าแล้ว
เดี๋ยวมากันเต็ม
เนี่ยเข้าล็อก
บ๊าย
เลย
ดิ
บายฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับป้าจ๋า
เข้าล็อกดิเนี่ย
คิดถึงทุกคนไหม ป้าจ๋าคิดถึงทุกคนไหม
ไม่ตอบ
ดีขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมากันเต็มที่นะ
ไอ โยชาโค
อ่าโยชาโค
เอ้ยลืมได้โยชาโค
ฝากติดตามช่องช่องนะ
ฉัน
โยชาโค
ช่องโยชาโคด้วยนะครับ
คลิปเป็นร้อย
คลิปเป็นร้อยเข้าไปดูได้เดี๋ยวหนึ่งจะทำคลิปกันฮ่าฮ่า
เดี๋ยวพี่โนสุดในพี่ศักนิน
ฝากติดตามช่องโยชาโคด้วยครับเข้าไปติดตามกันด้วยช่องโยชาโคตรงตัวเลยใช่ไหมโย ภาษาอังกฤษโยชาโคช่อง YouTube ป้าจ๋า ไปแล้วนะ ป้าจ๋า
เดี๋ยวตำรวจก็มาลอก
ตอบสิเรียกกันตอบ
ไอ้สัตว์ เดี๋ยว